สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ วันนี้เราก็ยังคงมาตรวจเข้มนะครับกับการ ส่งมอบรถใน ชีวิตประจำวันทุกวี่ทุกวันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มา เตรียมการทดสอบรถ Ford Ranger นะครับ 2013 นะครับ รถคันนี้นะครับก็ เป็นแฟนคลับกันมานานแล้วนะครับในวิดีโอ YouTube นะครับ ก็เรียกว่า ติดตาม YouTube เหมือนกับติดตามซีรีส์เกาหลีกันเลยนะครับ เพื่อที่จะได้หายคาใจในทุกเรื่องราวก่อนนำรถเข้ามาติด ที่ NGV Development นะครับ ครับก็สิ่งที่คาดหวังนะครับหลายๆท่านก็ จะนึกถึงว่า ติดไปแล้วตัวเลขมาตรวัดต่างๆนะครับการแสดงผลต่างๆจะ เป็นไปดั่งที่เราได้ขึ้น YouTube ไปในรุ่นก่อนหรือไม่นะครับ ก็ต้องเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่า ในการพัฒนาของ NGV Development นะครับเราพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ จะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับซึ่ง การพัฒนานั้นนะครับก็พัฒนาจากข้อด้อยของผลงานอันเก่านะครับ มาสู่อันใหม่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ มาร่วมกับทีมงาน NGV Development นะครับก็ถือได้ว่าเป็นมือใหม่หัดขับนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับว่าตัวเลขณขณะนั้นๆเป็นอย่างไรนะครับขณะนี้เรากำลังขับรถขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินขึ้นสะพานนะครับตัวเลขก็อาจจะสูงขึ้นมาสักนิดนึงนะครับเราจะมาดูตัวเลขกันนะครับแบบเรียลไทม์นะครับ เพื่อจะให้ท่านผู้ชม ได้เห็นเป็นรุ่นๆถัดๆกันไปนะครับว่า ในการ เรียนรู้ในเทคโนโลยีใหม่ เป็นอย่างไรนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเราเองก็ได้รับข่าวใหม่ในแวดวง NGV สำหรับดีเซลนะครับก็ขอแสดงความ ดีใจกับปตท.นะครับที่ ได้ลงมาเล่นในเรื่องของการ ติดตั้งก๊าซ NGV เชื้อเพลิงร่วมนะครับและก็ ทางปตท.เองก็ได้ประกาศตัวเองว่าเป็นผู้นำนะครับถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในการพัฒนาระบบ NGV TFC ในปี 2013 นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยใช่ไหมครับ ครับ ก็ถือได้ว่า เรา NGV TFC นะครับขณะนี้ก็เป็น Generation ที่ 8 แล้วนะครับ เราพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับจากอัตราส่วนนะครับก็ ในยุคแรกนั้นนะครับเราก็ทำกันอยู่ที่อัตราส่วน1ต่อ1นะครับก็คือ20กิโลกินดีเซล1กิน NGV 1นะครับก็ ในปีถัดมาเราก็ทำเป็นอัตราส่วน2ต่อ1นะครับก็คือ30กิโลนะครับ กินดีเซล1 NGV 2นะครับ ครับในปีถัดมานะครับเราก็ทำ อัตราส่วนเกทับเช่นเดิมนะครับก็คือเราทำอัตราส่วน3ต่อ1นะครับก็คือ40กิโลเมตรต่อดีเซล1ลิตร NGV 3กิโลกรัมนะครับ ครับก็ถือว่ารุ่นนั้นก็เราก็ได้ทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับในปี 2007 นะครับ 2007 ใช้ ชื่อว่า Twin Fuel Common Rail System นะครับ ก็ถือได้ว่าเราไม่ได้ใช้คำว่า Dual Fuel นะครับและก็ใช้เป็นชื่อตัวเองนะครับเป็น Twin Fuel Common Rail System ซึ่ง คนไทยหัวดำนะครับไม่ใช่ฝรั่งหัวดำนะครับเป็นผู้คิดและพัฒนาระบบนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นการก่อกำเนิดนะครับเรียกว่าเริ่มจะตั้งไข่นะครับก็พัฒนารุ่นแรกเป็น NGV TFC 1 นะครับและในปีถัดมานะครับเราก็ยังคงเกทับนะครับ ในรุ่น TFC 2 เราก็ทำอัตราส่วนอยู่ที่5ต่อ1นะครับคือ60กิโลกินดีเซล1 NGV 5นะครับ ครับในปีถัดมาในปี 09 นะครับเราก็ทำเป็น NGV TFC 3 นะครับก็อัตราส่วน7ต่อ1นะครับคือ80กิโลกินดีเซล1 NGV 7นะครับก็ถือได้ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าช่องซ้ายนะ เข้าช่องซ้ายยูเทิร์น ก็ถือได้ว่ารุ่นนี้ก็ เริ่มจะ popular นะครับสำหรับในตลาดวงการดีเซลนะครับในปี 2009 นะครับทำอัตราส่วน7ต่อ1ซึ่งNGV Development นะครับได้ถูกดูหมิ่นดูแคลน มาตลอดนะครับตั้งแต่รุ่น 40 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับว่าเป็นเรื่องขี้คุย เป็นเรื่องขี้โม้นะครับ จนมาเรามาทำอัตราส่วน7ต่อ1ก็ได้ลด กระแส แรงเสียดทานลงไปบ้างเพราะว่าถือว่าเราเกทับรุ่นเก่าในทุกๆปีนะครับแล้วเราก็ยังไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับในปีถัดมา ปี 2010 นะครับเราก็ทำเป็นอัตราส่วน9ต่อ1นะครับ9ต่อ1และในปีถัดมา 2011 ก็ทำเป็นอัตราส่วน10ต่อ1นะครับในปี 2012 ก็ทำอัตราส่วนเป็น11ต่อ1นะครับก็ถือได้ว่าการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องและในทุกๆปีนั้นนะครับก็จะพัฒนา ข้อด้อยของรุ่นเก่านะครับในทุกปีแต่ละปีก็ จะพัฒนาในข้อหลักประมาณ10ข้อด้วยกันทุกรุ่นนะครับ ก็ถือได้ว่า เราเป็นค่ายเดียวนะครับใน นับว่าเป็นสากลก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับตรวจสอบคำว่า ngv.com หรือ cng.com นะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ในโลกใบนี้นะครับก็คงมี NGV Development เท่านั้นนะครับ ที่มุ่งมั่นพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนะครับใน แต่ละเดือนนะครับก็ถือได้ว่า 7 หลักไม่ต่ำนะครับสำหรับการที่จะ ซื้อรถทุกรุ่นนะครับแล้วก็ ลงทุนทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ ลูกค้ามาเป็นหนูลองยานะครับ ครับก็ต้อง ขอกราบเรียนนะครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นมาก็เป็นเรื่องยากนะครับสำหรับ NGV Development ถือว่าเป็นองค์กรเล็กๆใน ประเทศไทยองค์กรหนึ่งนะครับที่ <coughs> อดทนนะครับ อดทนขยันนะครับและก็ ทุ่มเทงบประมาณที่เป็นรายได้จากการ ติดตั้งจาก พี่น้องที่ใช้รถนะครับที่มาอุดหนุนกันเราก็ได้เงินจากส่วนนี้นะครับมาทำการพัฒนา ในระบบกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่า NGV Development ไม่มีภาครัฐนะครับไม่มีภาครัฐไม่มี หน่วยงานใดมาให้การสนับสนุนนะครับก็มีแต่ โจมตีนะครับโจมตี NGV Development ว่า จริงไม่จริงนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่จริงนะครับ ก็โดยหลักการของ NGV Development นะครับเราก็ ยึดหลักนะครับ no save ก็ no pay นะครับก็ถือได้ว่าเราก็ตรงไปตรงมานะครับและก็ ถ้า รถพังเราประกาศว่าเรารับซื้อรถเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วความชัดเจนตรงนี้นะครับผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า ท่านผู้คิดจะมาใช้บริการ ในรูปแบบรถดีเซลนั้นนะครับก็คงกังวลแค่2ข้อนี้นะครับก็คือประหยัดจริงไหมนะครับ รถพังไหมนะครับ เราก็ตรงไปตรงมานะครับว่ารถพังเราซื้อรถเลยนะครับ แต่วงเล็บนะครับไม่ใช่ ท่านเป็นผู้ตั้งราคานะครับก็คงต้องยืนหยัดราคากลางนะครับไม่ใช่ราคาที่เจ้าของต้องการนะครับเพราะว่าเราก็คงไปไม่รอดนะครับ และที่ผ่านมานะครับใน8 ปีเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อรถเลยสักคันหนึ่งนะครับก็ถือได้ว่า มันเป็น เรื่องของการสร้างความเชื่อถือนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเราติดแล้วไม่พังนะครับเราก็วัดกันเลยนะครับการที่จะ รถเสียแล้วเราซ่อมให้ก็อาจจะเป็นเรื่องยุ่มยิ้มใช่ไหมครับว่าเราซ่อมแล้วใช้อะไรดีไม่ดีนะครับ ครับโดยพื้นฐานแล้วนะครับในการใช้รถนะครับเครื่องยนต์ที่เป็นพื้นฐานเดิม standard นะครับ <coughs> ก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าการที่ไปผ่าเครื่องนะครับหรือการซ่อมนะครับ ผมว่ารถคันนั้นก็จะไม่เดิมแล้วนะครับก็ถือได้ว่าการประกอบรื้อและประกอบถึงแม้จะ เจ้าของเป็นวิศวกรเองนะครับรื้อและประกอบให้เหมือนเดิม ก็ยังเป็นเรื่องยากแล้ว ถ้าเรารื้อออกมาแล้ว ไม่รู้ใครมาประกอบประกอบดีแค่ไหนนะครับขันน็อตแต่ละตัวปอนได้ไหมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากที่จะเป็นมาตรฐาน เช่นเดียวกับ standard ของรถคันนั้นนะครับเช่นเดียวกันกับมนุษย์นะครับใน โดยหลักแล้วนะครับมนุษย์ไม่ควรจะผ่าตัดนะครับผ่าตัดเป็นที่ทราบกันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ แปรผันไปนะครับ ครับเรากลับมาว่ากันเรื่องของ100 กิโลกินกี่ลิตรกันต่อนะครับขณะนี้นะครับถือว่ามือใหม่หัดขับนะครับขณะนี้ที่ผมมอนิเตอร์อยู่นี้นะครับ100 กิโลกิน 0.5 นะครับหรือ500 ซีซีต่อ100 กิโลนะครับ ก็ถือได้ว่า มือใหม่หัดขับ แต่ว่าเซียนนะครับก็ถือได้ว่า มีความเชี่ยวชาญนะครับ ก็คงไม่เสียนะครับ ไม่เสียที่เป็นทายาทของตัวผมเองนะครับ ครับได้ดีมากครับ ไม่รู้จะชมใครนะชมลูกเลย <laughs> 0.3นะครับใน100 กิโลกิน 0.3นะครับ ก็ถือได้ว่า ท่านเจ้าของรถนะครับที่อยู่สุพรรณบุรีนะครับ ก็ คงได้เห็นวิดีโอนี้นะครับใน วันพรุ่งนี้ก็คงจะมีความภาคภูมิใจที่ รถคันนี้ไม่ใช่รถหน้าม้านะครับเป็นรถที่ ทุกคนนะครับที่สัมผัส NGV Development แรกๆก็จะคิดว่าเอ๊ะจะเป็นหน้าม้าหรือเปล่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้เราก็ติดลูกค้าไปแล้วมากกว่า 3,000 รายนะครับในทุกๆวันที่เราได้มาทดสอบถ้าเกิดว่าไม่มีประเด็นเราก็จะไม่ได้ขึ้น YouTube นะครับ ก็ถือได้ว่าเราก็อยากจะเปิดประเด็นอย่างเช่นลูกค้าจากจังหวัดสุพรรณ เป็นรถที่ใช้ฟอร์ดในรายแรกก็จะมาขึ้นกันนะครับหรือว่าท่านที่ใช้ All New D-Max อยู่ เมืองจันทร์เราก็จะมาขึ้น YouTube กันเพื่อที่จะได้ขยายความถึง ท่านผู้ที่สนใจในพื้นเพของจังหวัดนั้นนะครับ อาจจะไปแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดกัน เพื่อ วาระแห่งชาติของไทยเรานะครับเพราะว่า ในกลุ่มดีเซลนั้นนะครับ เป็นที่ต้องยอมรับกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ร้อยละ 95% ขึ้นไปนะครับยังใช้ดีเซลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นรถที่เผาผลาญเชื้อเพลิงมหาศาล ก็คือรถในกลุ่มของดีเซลนะครับส่วนในรถของรถเบนซินนั้นนะครับก็ถือได้ว่าร้อยละ 80% ก็ติด LPG และ NGV กันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มดีเซลนั้นก็ยังเป็นปัญหากับประเทศชาติเรานะครับ ก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่า พี่น้องคนไทยด้วยกันทุกคนนะครับเรามาช่วยรณรงค์ในการ ใช้พลังงานทดแทน พลังงานทดแทนนั้นนะครับก็ถือว่าเป็น ภาษาที่เรียกกันก็คือไบโอแก๊สก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติก็ได้นะครับเพราะว่าแก๊ส ไบโอแก๊สหรือแก๊สธรรมชาตินั้นก็สามารถที่จะผลิตขึ้นได้ด้วย ตนเองนะครับถ้าภาครัฐให้การสนับสนุนผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า ก๊าซ NGV ในอนาคตเราก็จะทำกันในครัวเรือนได้นะครับก็ ถือได้ว่า แบบอย่างนะครับในประเทศไทยเราก็มีอยู่มากมายนะครับเช่นโตโยต้าที่จังหวัด ฉะเชิงเทราก็ถือว่าได้นำ การหมักนะครับการหมักของเศษอาหารนะครับก็ มาหมัก ผ่านกระบวนการนะครับกลั่นกรองมาเป็นก๊าซ ไบโอก๊าซมาใช้ในการหุงต้มนะครับแล้วก็ใช้เป็นพลังงานทดแทนที่ใช้ในเครื่องยนต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ทางภาคอีสานเราก็มีอยู่หลายแหล่งนะครับที่ ภาคเอกชนทำกันขึ้นมานะครับ และตัวผมก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าภาครัฐได้เล็งเห็น การสร้างสรรค์ในรูปแบบนี้นะครับผมเชื่ออย่างยิ่งว่า ในชุมชนหมู่บ้านหนึ่งหรือตำบลหนึ่งหรืออำเภอหนึ่งนะครับเราอาจจะเริ่มต้นกันที่อำเภอหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นกลางๆนะครับก็ ร่วมด้วยช่วยกันสร้างเป็น master ขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็กักเนื้อก๊าซ อาจจะเริ่มต้นกันที่10 บาร์ก่อนก็ได้นะครับในการก่อนที่จะถ่ายก๊าซอันนั้นเข้าสู่ storage ในรถยนต์นะครับ และก็ตัว NGV Development ขณะนี้เราก็ได้สั่งเครื่องเติมนะครับเครื่องเติมที่อัดจาก0 บาร์เป็น200 บาร์นะครับ ก็ถ้าเป็นกลางๆก็อัดไว้10 บาร์นะครับเช่นเรา ทำแท้งน้ำเก่าก็ได้นะครับในการเก็บกักนะครับ เก็บกักก็ถือได้ว่า กักไว้วันก็คืนหนึ่งรุ่งเช้าก็เติมใส่รถก็ขับไปได้เลยนะครับ แต่ก็อาจจะต้องเป็นมีการกลั่นกรองนะครับกลั่นกรองเพื่อให้เนื้อก๊าซนั้นเป็นค่ามีเทนนะครับที่บริสุทธิ์นะครับ คือไม่ให้มีขยะออกไปนะครับก็ถือได้ว่าเป็นแนวทางที่ทำให้ ชนบทที่ยังขาดก๊าซ NGV ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะผลิตกันขึ้นมา ใช้ ก็ถือได้ว่ามีหลาย ๆ ที่นะครับ ถ้าเรา มาศึกษากัน ผมก็เชื่อว่า ประเทศเราก็คงจะลดการใช้ ก๊าซนำเข้า LPG จากต่างประเทศ ก็สามารถที่จะทำก๊าซหุงต้มกันเองได้ แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะ มาดัดแปลงนะครับ เป็นกระบวนการของการฟิลเตอร์นะครับ เพื่อที่จะ ให้เนื้อก๊าซ เอามา match กับเครื่องยนต์ได้นะครับ ก็สุดแท้แต่ แนวทางนะครับในการพัฒนาด้วยหลัก วิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ดีนะครับ เพื่อที่จะ นำมาพัฒนา หรือเกิดไอเดียหรือมุมมองนะครับ ว่านำมาใช้แล้วการน็อก ของเครื่องยนต์จะมีมากน้อยเพียงใดนะครับ ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะเริ่มออกตัวนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า มือใหม่หัดขับแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าในขณะที่เราเจอจราจรติดขัดนั้นนะครับ ก็ แน่นอนครับต้องกลับมาที่ 10 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้น ในการขับที่เจอจราจรเยอะๆอย่าได้คาดหวังเลยนะครับว่าจะ ทำได้ 100 กิโลกิน 1 ลิตรนะครับ ก็ถือได้ว่าการขับ ที่จราจรโล่งนั้น ตัวเลขสวย ถ้าเราไปคิดตัวเลขนั้นแล้ว memory ในสมองนะครับ หลังจากที่ท่านใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คงจะต้องมีปัญหาต่างๆนานานะครับ เขาเรียกว่าคาดหวังสูงนะครับ เพราะฉะนั้นการคาดหวังนั้นต้องเข้าใจว่าการขับการจราจรนั้นเป็นเช่นไรนะครับ ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับ ครับ ก็ การมอนิเตอร์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือเรามาดูตัวเลข ทั้งรอบทั้ง ไมเลจนะครับ แล้วก็ การสิ้นเปลืองณเวลานั้นๆนะครับ รถคันนี้วิ่งไปแล้ว 15,097 กิโลนะครับ ครับก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของ Ranger ตัวนี้นะครับ 2.2 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นเดียวที่ ตอบสนองในด้านการติดตั้ง NGV ได้ดีที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ และก็ เทคโนโลยีการจ่ายก๊าซแบบ Euro 5 นะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ สุดของ ในกลุ่มของรถกระบะนะครับ <coughs> ในกลุ่ม Common Rail จะมีตัวหนึ่งก็คือ Trailblazer นะครับก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตัว Trailblazer ก็จะมี เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกว่าตัว Ford นะครับ ตัว Ford จะเงียบกว่า นะครับสำหรับ All New นั้นนะครับก็ยังคงเป็น รหัสเครื่องยนต์ 4JJ1 นะครับก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์บล็อกเก่านะครับ แต่ว่าพัฒนาทางด้าน ของระบบการจ่ายนะครับในระบบ Common Rail เป็นรูปแบบใหม่ใน ระบบ Euro 5 นะครับก็ถือได้ว่า ยิง Pilot 1 นัดนะครับแล้วก็ยิงหลัก 1 นัดนะครับแล้วก็ยังยิงเพื่อเก็บกากนะครับเก็บกากการเผาไหม้และยิงถีบส่งลูกสูบสู่ ปลายสุดของการชักของลูกสูบนะครับก็ถือได้ว่า เป็น เทคโนโลยีใหม่นะครับ ในบล็อกเก่านะครับ สำหรับ Toyota นั้นนะครับเชื่อว่าในสิ้นปีนี้ก็คงออกงาน Motor Expo นะครับ น่าจะเป็น Vigo All New นะครับ ครับแล้วก็จะตามๆกันมาเช่น มิตซูบิชินะครับหรือแล้วก็ นิสสันนะครับก็ตามกันมากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ถือได้ว่า ในปี 2013 นี้ก็จะได้ขับเวอร์ชั่นใหม่ๆกันนะครับและก็ NGV Development ก็คงต้อง เสียตังค์กับรถอีกหลายคันเพื่อจะนำมาวิจัยในระบบนะครับ ครับในการวิจัยของ NGV Development นั้นนะครับก็ยังคง ต้องวิจัยกันแบบ Stand Alone นะครับก็ถือได้ว่า หลายๆหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นปตท.ก็ดีนะครับซึ่งได้รับการ backup จาก สถาบันชั้นนำของประเทศไทยหลายๆสถาบันนะครับ ก็สำหรับ NGV Development นะครับ ทั้ง การสนับสนุนนะครับทั้ง การ หา consult นั้นนะครับก็ไม่มีนะครับ และงบประมาณนั้นก็ไม่มีนะครับก็ คงจะต้อง ดำเนินการพัฒนา กันอย่าง พอเพียงนะครับตามพระราชดำรัสของ พ่อหลวงของเรานะครับ ได้เห็นไหมตอนชักคันเร่งเนี่ยไฟแดงจะขึ้น ไฟแดงจะขึ้นเนี่ยก็คือว่า หยุดจ่ายทั้ง แก๊สและน้ำมัน ฉะนั้นเราขับสมมติเราขับไป100ก่อนถึงไฟแดงเราชักคันเร่งยาวเลย
ครับ
ไฟแดงก็คือหยุดจ่าย
อ่า
น้ำมันหยุดจ่ายแก๊ส
ครับ
สิ่งที่ได้ก็คือกำไรมานะคือวิ่งฟรี
ครับ
แอร์ฟรี
ครับ
ไดชาร์จฟรี
อ๋อ
พวงมาลัย power ฟรี นี่ก็คือการทำงาน ลักษณะเดียวกับเครื่องยนต์ไฮบริดเลย นะครับเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมก็อยากจะให้เรียนรู้นะครับว่าการใช้ รถอย่างสมคุณค่าหรือใช้ที่ ngv tfc อย่างสมคุณค่าก็ต้องเรียนรู้นะครับว่าสิ่งใดที่เราเก็บเกี่ยวแล้วทำให้กระเป๋าเราตุงขึ้นนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชม สนใจและติดตามนะครับ ครับ สำหรับ NGV Development นะครับก็ รณรงค์กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่ให้ท่านผู้ชม ที่ใช้รถ Common Rail นะครับให้ขับอย่างรู้ใจ Common Rail นะครับซึ่งเราพูดกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าท่านผู้ชมขับอย่างรู้ใจ Common Rail ท่านไม่ต้องติด NGV ท่านก็ประหยัดได้นะครับ เพราะว่าการขับอย่างรู้ใจ Common Rail นั้นนะครับประหยัดได้ 20% อย่างแน่นอนนะครับถึง 25% นะครับ ก็ถือได้ว่า ถ้าท่านผู้ชมขับ แล้วนิ่งๆนะครับขึ้นแล้วนิ่งๆนะครับอย่า kick down มากนะครับเร็วไม่เป็นไรนะครับแต่เร็วต้องนิ่งนะครับขึ้นไปแล้วพยายามรักษาคันเร่งให้คงที่ตลอดเวลานั่นก็จะทำให้คุณประหยัดได้ถึง 20% นะครับ การที่ประหยัด 20% สำหรับ หมู่คนใช้รถ ดีเซลนะครับผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าประเทศชาติเราจะบวกเงินขึ้นมา ต่อปีนะครับหลายแสนล้านนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า ดีกว่าดอกเบี้ยเยอะนะครับก็อยากจะให้ พี่น้องชาวไทยเราร่วมด้วยช่วยกันเรียนรู้นะครับลองดูนะครับ ไม่ว่าท่านจะลองเอาขวดมาใส่ก็ได้นะครับหรือว่า ลองดูสักครั้งหนึ่งกับน้ำมันหนึ่งถังก็ได้ครับท่านจะเห็นได้ว่า น้ำมันถังนั้นนะครับ บวกขึ้นมา 20% แน่นอนนะครับ ก็ นะครับเพื่อวาระแห่งชาตินะครับ รัฐบาลประกาศกันเปล่าๆนะครับ ว่า วาระแห่งชาติทางด้าน เศรษฐกิจ ก็คงต้องเป็นเรื่องน้ำมันนะครับวาระแห่งชาติทางด้านความมั่นคง ก็คงเป็นเรื่องของยาเสพติดนะครับก็ถือได้ว่า เรามามองกันให้เห็นชัดๆกันนะครับก็ จะได้ มีทัศนคติดีหรือว่ามีความศรัทธาที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนานะครับ เป็นไงขับยากกันนาล่าเยอะไหม
โอ้ขับง่ายกว่าเยอะครับ
ก็ ถือได้ว่าวันนี้มือใหม่หัดขับนะครับเพราะว่า ทายาทผมเป็นผู้ขับให้นะครับวันนี้ จะได้จอดข้างถนนนิดหนึ่ง